สวัสดีครับเพื่อนๆ ก่อนที่จะไปดูข่าวกันนะครับ เดี๋ยวแอดขอแจ้งนิดนึงนะครับว่าช่วงนี้แอดขอใช้เสียง เอ ไอ ไปก่อนนะครับ เพราะว่าแอดไม่ค่อยสบายเนาะ แล้วก็ตอนนี้ยังเจ็บคออยู่นะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าแอดหายเจ็บคอเมื่อไหร่เนี่ย เดี๋ยวแอดจะกลับมาพากย์เสียงเองอย่างแน่นอนนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่ยังไม่ทิ้งกันที่ยังเข้ามารับชมนะครับ
เอาละครับคุณผู้ชมสำหรับวันนี้เราจะไปติดตามสถานการณ์รัสเซียยูเครน ประจำวันที่ ห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กันอย่างต่อเนื่อง ซึ่งต้องบอกว่าการสู้รบกันนั้นยังคงมีการปะทะกันในหลายแนวรบ และจากรายงานล่าสุดจากแนวหน้าในยูเครนชี้ให้เห็นว่า กองกำลังยูเครนสามารถโอบล้อมทหารรัสเซียในพื้นที่ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ของเมืองคอนสแตนตินอฟกาได้สำเร็จ นอกจากนี้ยูเครนก็ยังคงต้านทานการโจมตีด้วยยานเกราะขนาดใหญ่ของรัสเซียในทางตอนใต้ได้ด้วยเช่นกัน ซึ่งสถานการณ์เหล่านี้เกิดขึ้นท่ามกลางคำเตือนว่า รัสเซียกำลังเตรียมการรุกครั้งใหญ่ในฤดูใบไม้ร่วงนี้ โดยล่าสุดบล็อกเกอร์ชาวยูเครนรายงานว่า ทหารรัสเซียในพื้นที่ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ของเมืองคอนสแตนตินอฟกาถูกตัดขาดจากเส้นทางส่งเสบียง และถูกโจมตีอย่างต่อเนื่องจากทหารยูเครน ขณะเดียวกันเขากล่าวว่า สถานการณ์ทางใต้ของรัสเซียไม่ค่อยดี ซึ่งกองทัพรัสเซียต้องสูญเสียกำลังพลจำนวนมากในแต่ละวัน ขณะที่พยายามรุกคืบเข้าไปในพื้นที่ของยูเครน และการโจมตีด้วยยานเกราะครั้งล่าสุดของรัสเซีย ก็ถูกทำลายลงอย่างสิ้นเชิง โดยกองพลยานเกราะที่ หกสิบห้า ของยูเครน โดยมีรถยนต์ดัดแปลง พร้อมทั้งยานเกราะถูกทำลายไป เก้า คัน และทหารรัสเซียเสียชีวิตกว่า สามสิบ นาย ต่อมามีรายงานเหตุการณ์ที่น่าสนใจเมื่อทหารยูเครนซึ่งสามารถพูดภาษารัสเซียได้อย่างคล่องแคล่ว ใช้ความได้เปรียบนี้ในการซุ่มโจมตีกองทหารรัสเซียกลุ่มเล็กๆได้สำเร็จ โดยฝ่ายรัสเซียเข้าใจผิดคิดว่าพบเจอกับพวกเดียวกัน จึงไม่ได้ระมัดระวัง ทั้งที่ทหารเหล่านั้นสวมชุดเครื่องแบบของยูเครนอย่างชัดเจน เหตุการณ์นี้สะท้อนถึงปัญหาการขาดการประสานงาน และความสับสนภายในกองทัพรัสเซียที่ไม่สามารถแยกแยะมิตรหรือศัตรูได้อย่างถูกต้อง บางฝ่ายอธิบายว่า อาจเป็นเพราะกองทัพรัสเซียเคยส่งหน่วยก่อวินาศกรรมปลอมตัวเป็นทหารยูเครนเข้ามาในพื้นที่ทำให้ทหารรัสเซียสองนายดังกล่าว เข้าใจผิดว่าคือทหารฝ่ายเดียวกัน แต่สุดท้ายก็ถูกทหารยูเครนจัดการไป ส่วนตัวแอดมินยังมีข้อสงสัยว่าเหตุใดทหารรัสเซียจึงไม่ใช้วิธีการถามตอบรหัสลับเพื่อยืนยันตัวตน ซึ่งเป็นขั้นตอนพื้นฐานในการปฏิบัติการทางทหาร อย่างไรก็ตามภาพเหตุการณ์ดังกล่าวค่อนข้างอ่อนไหว จึงไม่สามารถนำมาเผยแพร่ได้ มีเพียงคำบอกเล่าให้ทุกท่านรับทราบครับ ข่าวต่อมาเราพบว่ายูเครนได้เพิ่มการโจมตีทางอากาศ ต่อโรงกลั่นน้ำมันของรัสเซียอย่างต่อเนื่อง โดยบล็อกเกอร์ชาวยูเครนระบุ กองทัพยูเครนสามารถทำลายความสามารถในการผลิตของโรงกลั่นได้ถึง ยี่สิบสี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ ในเดือนสิงหาคม การโจมตีเหล่านี้ถือเป็นยุทธศาสตร์การรบทางเศรษฐกิจ ที่มีเป้าหมายเพื่อบั่นทอนขีดความสามารถทางเศรษฐกิจของรัสเซียในการทำสงคราม นอกจากนี้ยังมีรายงานว่ารัสเซียกำลังระดมกำลังพลจำนวนมากเพื่อเตรียมการโจมตีครั้งใหญ่ในฤดูใบไม้ร่วงนี้ ซึ่งเป็นการเคลื่อนไหวที่ไม่เคยเห็นมาก่อน นับตั้งแต่การบุกรุกในปี สองพันยี่สิบสอง และผู้บัญชาการยูเครนในพื้นที่ได้ยืนยันข้อมูลข่าวกรองนี้ เราต้องดูกันต่อไปครับว่า รัสเซียจะบุกได้ดีแค่ไหน ส่วนตัวแอดมินมองว่าถ้ายูเครนมีอาวุธแบบครบๆ ก็ยากที่รัสเซียจะบุกเข้า ขอเพียงแค่ทรัมป์อย่าให้ท้ายปูตินมากไปแค่นั้นครับ ส่วนประธานาธิบดีเซเลนสกี้ออกมาเตือนว่าการยอมเสียดินแดนจะทำให้รัสเซียยังคงรุกคืบ และยึดครองภูมิภาคอื่นต่อไป รวมถึงเมืองดานิโปรและคาคีฟ สิ่งนี้ชี้ให้เห็นถึงจุดยืนที่แข็งกร้าวของยูเครน ในการไม่เจรจาต่อรองในเรื่องดินแดน และยังเป็นการปลุกขวัญกำลังใจให้กองทัพและประชาชนไม่ยอมแพ้ แอดมินคิดว่าชาวยูเครนเขาคงไม่อยากจะเป็นทาสของปูตินนั่นแหละครับ พวกเขาถึงลุกขึ้นสู้อย่างสุดความสามารถ ต่อมาเราไปดูผลงานทางการทหารของยูเครนกันบ้าง โดยพวกเขาประสบความสำเร็จในการโจมตีอาวุธหนักของรัสเซีย ซึ่งสามารถทำลายระบบจรวดหลายลำกล้อง ปืนใหญ่สนาม และจุดพักกระสุนปืนใหญ่ของรัสเซียจนสิ้นซาก ในพื้นที่ของซาปอริเชีย ตามรายงานของกองพลทหารปืนใหญ่เฉพาะกิจที่ สี่สิบสี่ แห่งกองทัพยูเครน ในระหว่างภารกิจการโจมตีทั้งการยิงปืนใหญ่และใช้โดรนคามิกาเซ่ ทหารของยูเครนได้ทำลายตำแหน่งของข้าศึกในเขตซาปอริเชีย ส่วนอาวุธของรัสเซียที่ถูกทำลายมีดังนี้ หนึ่ง ระบบจรวดหลายลำกล้องแบบไทป์ เจ็ดสิบห้า จำนวน หนึ่ง คัน สอง ปืนใหญ่ฮาวิเซอร์แบบ สอง เอ สามสิบหก จำนวน สาม กระบอก และคลังกระสุนอีกจำนวน สาม แห่ง กองพลน้อยระบุว่ายุทโธปกรณ์ทุกชิ้นที่ถูกทำลาย หมายถึงความอยู่รอดของชีวิตทหารและพลเรือนชาวยูเครน ทั้งนี้พลปืนใหญ่ของยูเครนยังคงโจมตีตำแหน่งของข้าศึกอย่างแม่นยำต่อไป สำหรับ สอง เอ สามสิบหก เป็นปืนใหญ่ลากจูงของรัสเซียที่ผลิตขึ้นในยุคของโซเวียต มีขนาดลำกล้อง ห้าสิบสอง มิลลิเมตร เริ่มเข้าประจำการในปีพศ สองพันห้าร้อยสิบเก้า มีน้ำหนักเกือบ สิบ ตัน และสามารถยิงได้ไกลถึง ยี่สิบแปด กิโลเมตร ด้วยกระสุนมาตรฐาน และ สามสิบสามถึงสี่สิบ กิโลเมตร ด้วยกระสุนพิเศษ ปืนใหญ่ชนิดนี้ใช้พลประจำปืนประมาณ แปดถึงสิบ นาย และมีอัตราการยิง ห้าถึงหก นัดต่อนาที สอง เอ สามสิบหก ได้รับการออกแบบมาเพื่อยิงทำลายเป้าหมายเช่นกำลังพล ยานเกราะรถถัง และป้อมปราการ มีระยะยิงไกล และยังคงใช้งานในสนามรบมาจนถึงปัจจุบัน แม้ว่าพวกมันจะมีอายุที่มากแล้วก็ตาม
ในสงครามปัจจุบันรัสเซียยังคงใช้ปืนใหญ่ชนิดนี้อย่างต่อเนื่อง แม้ว่าจะถือว่าเป็นปืนใหญ่ที่ล้าสมัยแล้ว ส่วนยูเครนเองก็มี สอง เอ สามสิบหก ประจำการและใช้งานอย่างมีประสิทธิภาพเช่นกัน ฝ่ายผู้เชี่ยวชาญทางการทหารหลายคนระบุว่าปืนใหญ่แบบนี้ยังคงเป็นภัยคุกคามที่น่ากลัว แม้ว่าพวกมันจะเก่า แต่เนื่องจาก สอง เอ สามสิบหก มีระยะยิงที่ไกล ลูกกระสุนก็มีขนาดใหญ่ ดังนั้นการทำลายปืนกระบอกนี้จึงเป็นความสำเร็จที่สำคัญของกองทัพยูเครน ส่วนก่อนหน้านี้ทหารปืนใหญ่ของยูเครนยังได้แสดงให้เห็นวิธีการทำลายคลังกระสุนและตำแหน่งของรัสเซีย โดยใช้ปืนใหญ่ เอฟ เอช เจ็ดสิบ ของอิตาลีในทิศทางซาปอริเชียอีกด้วย หลักๆก็ใช้ทั้งโดรนและปืนใหญ่สนามนี่แหละครับทำงานรวมกันนับว่าเป็นผลงานที่ดีของพวกเขา ครับสุดท้ายนี้เราไปดูข่าวจากสำนักข่าวอัลจาซีรากันบ้าง โดยมีรายงานว่าการโจมตีด้วยโดรนของรัสเซีย ได้ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตชาวยูเครนจำนวน สาม ราย และทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บอีก สาม รายในเขตคาคีฟ ทางตะวันออกเฉียงเหนือของยูเครน ผู้ว่าการเขตดังกล่าวกล่าว นอกจากนี้ยังมีรายงานว่าขีปนาวุธของรัสเซีย ได้โจมตีหน่วยกำจัดทุ่นระเบิดด้านมนุษยธรรม ที่เดนมาร์กให้การสนับสนุนต่อประเทศยูเครน ใกล้เมืองเชอร์นิฮิฟทางตอนเหนือของยูเครน ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิต สอง ราย และได้รับบาดเจ็บอีก สาม รายจากการโจมตีครั้งนี้ ยูเครนกล่าวว่านี่เป็นการจงใจโจมตีทีมกำจัดทุ่นระเบิดด้านมนุษยธรรม ที่ได้รับการสนับสนุนจากเดนมาร์ก ส่วนผู้ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตทั้งหมดเป็นชาวยูเครน ต่อมากระทรวงกลาโหมของรัสเซียได้อ้างว่ากองทัพของตน ได้ทำลายฐานยิงโดรนพิสัยไกลของยูเครน ด้วยขีปนาวุธอิสคันเดอร์ ในการโจมตีครั้งเดียวกันในภูมิภาคเชอร์นิฮิฟ และยังกล่าวเสริมว่ากองทัพรัสเซียได้ยึดหมู่บ้านโนโวเซลิฟกาในเขตดนีโปรเปรตอฟ ทางตะวันออกเฉียงใต้ของยูเครนได้แล้ว นี่คือการกล่าวอ้างของกระทรวงกลาโหมรัสเซียครับ
และนี่ก็คือทั้งหมดของคลิปนี้นะครับคุณผู้ชมแอดมินขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านเลยนะครับที่เข้าใจแอดมินเนาะว่าช่วงนี้แอดมินไม่ค่อยสบายนะครับเจ็บคอแล้วก็แอดมินดีใจมากนะครับที่หลายๆท่านเนี่ยทักเข้ามา ขอให้แอดหายไวๆเนาะก็คือขอบคุณมากๆนะครับเดี๋ยวถ้าแอดหายเมื่อไหร่เนี่ยแอดจะกลับมาพากย์เสียงเองอย่างแน่นอนครับสำหรับวันนี้ก็มีแต่เพียงเท่านี้ครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ